ดูสภาพรถเละเลย เละเลยนะครับ อร่อย กองไฟเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปสวนผึ้งนะครับ จุดกางเต็นท์น่าจะร่มไม้ริมธารนะครับ ที่เราดูกันแล้วรถเนี่ยสามารถจอดข้างริมธารได้ แล้วก็เล่นน้ำได้เนี่ยคือจุดประสงค์ของเราเลย เราก็จะแวะ เซเว่นแล้วก็แวะที่แมคโครหรือโลตัสนะครับ เพื่อซื้ออาหารสดอะไปปิ้งไปย่างกันคืนนี้นะครับวันนี้ก็มีสมาชิกมาด้วยนะครับนี่มาอีกตัวหนึ่งแล้ว นี่สองตัว เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าให้เอาหมาเข้าได้เปล่า แต่มันเป็นร้านที่มันเป็น open ร้านเปิดนะครับ ไม่ได้ว่าแออัดอะไรมากนะครับ เราหมาเราเนี่ยก็จะไม่ได้ปล่อยลงล่างนะครับ จะอยู่บนรถ น้ำไม่กลัวนะครับแต่กลัวฝุ่นเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะข้างหลังเราถึงแล้ว ไปดูกันว่า ฝุ่นจะเยอะขนาดไหน นี่ผมวิ่งเบาๆนะ วิ่งประมาณ 18 กิโลเมตร ระยะทางประมาณ 3 กิโลที่ว่าเป็นทางลูกรังนะครับ มาดูครับ ดูสภาพรถ เละเลย เละเลยนะครับ เราก็ ต้องล้างรถนะครับ ตอนนี้ครับเราก็กำลังจะไปหาฟืนนะครับคืนนี้เราจะจุดไฟก่อนคือเอาบรรยากาศนะครับเน้นบรรยากาศ
เปียก
เปียกไหมใช้ได้ครับมันเป็นไม้บางใช้ได้นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ อากาศที่นี่ค่อนข้างร้อนนะครับสวนผึ้ง ตรงนี้ก็คือน่าจะเป็น บ่อขยะของเขาเลยนะครับ ระวังไม้ ไม่เอานะครับ ไม่เสี่ยงไม่ได้ไม่เสี่ยง อันนี้โอ้อันนี้ดีเลย ใช้ได้นะครับอันนี้แค่นี้ก็เป็นการเพียงพอแล้วครับของกินเพียบเลยนะคืนนี้ เราไปซื้อเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับอุปกรณ์เพียบ อยากทำมากครับ ก็จะไว้ตรงนี้นะ ซื้อมาไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยชอบกลิ่นควันไฟ อ้าวเห็นไหมทุกคนกลางยังกลางไม่ได้เลย ปึ๊บ โอเค มันจะไม่ใช่กลางนี้นะมันต้องมีตัวรองด้วย ของพวกนี้มันเป็นของที่ไม่ได้ว่าจำเป็นมากครับ มันเป็นแค่องค์ประกอบที่ว่าเราเวลาเราถ่าย แล้วให้มันดูสวยงามนะครับ การเดินทางไกลเนี่ยเวลาเราพกมีดพกอะไรนะครับค่อนข้างจะลำบากบางทีเจอด่านเนี่ย บางที่ด่านค้นอาวุธเนี่ยหรือว่ามีความผิดนะครับ ถ้าพกมีดพกขวานอะไรเนี่ยถ้าตำรวจเขาจะเล่นเราก็คือได้หมดทุกรูปแบบนะครับก็เลยเลือกที่จะไม่พกดีกว่าโอเคนะครับ นี้เราก็จะมาทำอาหารเย็นนะครับก็มีวัตสเต็ก ไม่รู้อร่อยเปล่าแต่น่าจะอร่อยแหละแล้วก็มีซี่โครงนะครับ ผงหมักหมูย่างนะครับ โอไข่เมืองตรัง ผงเนี้ยเดี๋ยววันนี้เราก็จะน่าจะหมักกับซี่โครงดีกว่า หมักไปเลยครับ คือผงเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือเนี่ยดู ผงสำเร็จนะ แล้วดูนี่เนี่ยเราแค่หมักแค่นี้เองทุกคน คือมันเป็นน้ำตาลนะเนี่ยดูดิแต่มันมีผงน่าจะเป็นผงพะโล้นะลองดูนะเวลาเสร็จแล้วนะอร่อยมากโอเคเดี๋ยวเราจะหมักก่อนนะ หมักก็คนไปเลยไม่มีอะไรเพราะเครื่องอะไรทุกอย่างเขาใส่หมดแล้วครับไม่ต้องอะไรมากมายเลย ต่อไปก็จะเป็นเนื้อเนี่ยนี่ดูทุกคน เห็นไหม เห็นไหม <laughs> เห็นไหม เหมือนมิกกี้เมาส์เลย ยุงก็เยอะนะครับยุงเยอะ นี่นะครับ ดูโรยเลย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่มันต้องโรยหยิบ
เขามองให้ไหมเขามองแล้วไม่เอาไม่เล่นครับไม่เล่นเขามองเอาเขาตลกเขาตลกเอา มีคนเล่นน้ำได้ไหมครับแพนบรรยากาศให้ดูนะครับบรรยากาศ เนี่ยถ่านเนี้ยผมอยากแนะนำเลยนะใครที่จะมาทำปิ้งย่างเนี่ยคือไม่ได้ว่าใครนะแต่เป็นการว่าถ้าเราจะ save เต็นท์ข้างๆเนี่ยถ่านที่ผลิตจากพวกถ่านกะลามะพร้าวนะมันจะไม่ค่อยปะทุนะอย่างพวกไม้กระถินเนี่ยเวลาเราจุดไปเนี่ย สักพักนะมันกระทุนะบางทีกระทุไปถึงเต็นท์ข้างๆนะเต็นท์ข้างๆเนี่ยเต็นท์สามารถขาดได้เลยครับแต่ตัวเนี้ยควันก็ไม่มีคือเรากินเยอะกินนานเงี้ยคือนะมันจะไปควันจะเหม็นเต็นท์อื่นนะครับผมจะไม่ทิ้งนะถุงผมจะปล่อยเลยครับ ยิงไปเลยครับยิงสุด ก็ติดแล้วนะครับ ติดแล้วพอแล้ว ตอนนี้เราก็จะทำการ burn คือ burn ให้พวกน้ำตาลเนี่ยมันเกาะกับหมูนะครับมันอาจจะไม่เป็นผลแต่ผมว่าผมชอบแบบนี้ ตอนนี้เราก็จะทำการหุงข้าวเราจะเอาถ่านมาใส่นะครับ ไม่สามารถใช้ไฟแรงได้นะครับต้องอุ่นไปเรื่อยๆแค่นี้พอนะครับ ใส่ไปเลย เรียบร้อยแล้วเราก็จะย่างไปนะเดี๋ยวไงเรามาดูกันต่อไปครับเวลาใกล้ๆสุกจะเป็นไง ตอนนี้ก็ข้าวสุกแล้วนะครับมาดูครับ นี่เป็นไง เตาถ่านเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่า เรื่อยๆครับค่อยๆปล่อยให้มันระอุไปอะสวยมาก ทุกคนครับตอนนี้ก็เนื้อเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ นี่เห็นไหม แร่ นี่เห็นแดงๆไหม เต็มไปเลยครับ แบคคูล่า อร่อย ตอนนี้ครับก็เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วนะครับเราก็จะก่อกองไฟหนึ่งก็เป็นเคสด้วยนะสองก็ป้องกันสัตว์ร้ายนะครับเราก็จะมาก่อเลยนะครับ จำไว้นะครับเข้าป่าเข้าอะไรเนี่ยกองไฟเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดเลยครับของขลังอะไรก็ไม่สู้กองไฟนะครับช้างเสืองูเนี่ยกลัวที่สุดเลยครับกองไฟ เราก็ถึงช่วงเวลาที่ทานอาหารเสร็จแล้วทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องไปอาบน้ำแล้วเข้านอนค่าใช้จ่ายเนี่ยจะมีค่าน้ำมันเนี่ยเติมน้ำมันไป1ถัง1ถังประมาณ 1,600 บาทนะครับค่าอาหารเนี่ยก็ประมาณ 2,000 กับ100 บาทนะครับเซเว่นเนี่ยประมาณ600กว่าบาทวันนี้ก็ เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับความสุขของเราเนี่ยบางคนก็มีความสุขกับการเที่ยวบางคนก็มีความสุขกับการกินบางคนก็มีความสุขกับการที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบความสุขนี้จริงๆครับไม่ค่อยชอบนอนโรงแรมไม่เคยชอบเลยนะครับชอบอย่างนี้มากคือบางทีเราได้ไปย้ายไปตรงไหนที่แบบ มันค่อนข้างที่จะแบบเป็นธรรมชาติแล้วได้นอนตรงนู้นตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยรู้สึกว่ามีโอเคมีความสุขมากจากการที่ผมได้มาเที่ยวผมคิดว่า ชาติหน้าไม่มีจริงครับชาตินี้เกิดมาเนี่ยแค่เพียงแค่ว่ามีทุกอย่างมีแขนขาครบองค์ประกอบเนี่ยโคตรจะดีแล้วครับมีเวลาโอกาสเที่ยวเที่ยวเลยครับส่วนตัวผมไม่ใช่ว่าผมจะมีเงินแล้วมาเที่ยวอย่างนี้ผมก็ไม่ได้มีเงินนะครับแต่บางทีผมได้ขับรถออกจากบ้านเนี่ยไป 2-3 กิโลไปนอนที่ตรงไหนไปนอนหน้าไร่หลังไร่เนี่ยผมก็มีความสุขมากมากๆแล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับว่าชาติหน้าไม่มีจริงนะครับชาตินี้นะครับเต็มที่เลยครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจและก็ติดตามมาตลอดนะครับขอบคุณนะครับ